พอถึงทริปสวิตเซอร์แลนด์ที่จะไปเที่ยวกันในวันที่ 19 ถึง 29 กันยายน
ครับ
ซึ่งทริปนี้เนี่ยไปเที่ยวเมืองสวยๆ ทั้งนั้นเลยในสวิตเซอร์แลนด์ ไปเที่ยวออสเตรีย เมืองที่สวยสุดในออสเตรียก็คือเมืองฮัลสตัท
ครับ
นะครับ ไปเที่ยว ทะเลสาบที่เมืองซาวูฟกังใช่ไหมไปเที่ยวเมืองซาลซ์เบิร์ก เมืองสวยๆแต่ว่าที่หนึ่งที่พี่เกิดพูดถึงเนี่ยก็คือมัทเทอร์ฮอร์น
ครับ
พอพูดถึงมัทเทอร์ฮอร์นปุ๊บเนี่ยผมก็นึกถึงช็อกโกแลตยี่ห้อดังที่ผมกินมาตั้งแต่เด็กๆเลย <laughs> ซึ่งเป็นช็อกโกแลตที่เป็นยี่ห้อที่เป็นเอกลักษณ์มากเลยพี่เกิง
ครับ
เพราะว่าเนื้อช็อกโกแลตมันเนี่ยจะเป็นทรงสามเหลี่ยมตั้งแต่เด็กเลยผมจะเรียกว่าช็อกโกแลตสามเหลี่ยมพี่เกิงเรียกเหมือนกันไหมช็อกโกแลตสามเหลี่ยม
<laughs> ผมเป็นคนที่ไม่ชอบช็อกโกแลต
อ๋อเหรอผมเป็นคนเป็นช็อกโกแลต lover
ช็อกโกแลตอันเดียวที่ผมกินมากที่สุดคือโอวัลติน
<laughs> คือช็อกโกแลตเนี่ยมันเป็นทรงสามเหลี่ยมแล้วก็ <coughs> มีลักษณะเป็นซี่ๆคล้ายๆสามเหลี่ยมหวีแต่ว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยผมจะเรียกว่าช็อกโกแลตสามเหลี่ยม
ครับ
แต่พอพูดถึงมัทเทอร์ฮอร์นผมก็จะนึกถึงช็อกโกแลตอันนี้แหละเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นทรงสามเหลี่ยมมั้งครับเขาก็เลยใช้สัญลักษณ์ของ ช็อกโกแลตนี้เนี่ยเป็นโลโก้เป็นรูป
รู้สึกเขาจะเปลี่ยนโลโก้แล้วนะ
ภูเขามัทเทอร์ฮอร์นนี่อันนี้เพิ่งซื้อมาเลยพี่เกิง
อืม
นี่ไง
ฮะทับเบิลโลน
ชาบโลนเนี่ยนะครับอันนี้ผมเพิ่งเพลินหิ้วกลับมาจากทาง ไปทริปอเมริกากลับมาก็ซื้อจากสนามบินนิวยอร์กนี่คือ โลโก้เขานะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็น established in Switzerland 1908 โอ้ อายุ150กว่าปีแล้วพี่เกิง155 ปีช็อกโกแลตเนี่ยนะครับอันนี้ก็เลยนึกถึงเฉยไม่มีอะไรนะครับเพราะว่า <coughs> คิดว่าเป็นช็อกโกแลตยี่ห้อที่เราคุ้นเคยแล้วก็คุณผู้ชมคุ้นเคยกันตั้งแต่เด็กๆเพราะช็อกโกแลตอายุตั้ง100
ครับ
กว่าปีนะครับ